สวัสดีครับผม มาพบกับผมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอาหารให้ดูอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูของตัว ปลาทูต้มบีบมะนาวนะครับ มาพบกันใน EP ที่ 15 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ว่า เราทำกันยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับก็เป็นในส่วนของวัตถุดิบของเรานะครับ จะมีปลาทูสดนะครับ เราได้ฟักเหงือกออกแล้วครับ นี่ปลาทูสดๆเลยครับผม แล้วก็มีน้ำมะนาว มีพริกซอยนะครับ แล้วก็มี ผักชีนะครับ มีเกลือ มีน้ำปลา นี่ครับผมวัตถุดิบของเรา เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำ แล้วก็ไปดูวิธีการ ปรุงปลาทู ต้มบีบมะนาวกันนะครับ ว่าเราทำกันยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม เราก็ทำการตั้งน้ำนะครับ ตั้งน้ำเสร็จแล้วเราก็ ใส่เกลือลงไปครับผม แล้วก็ ในส่วนของ น้ำปลาครับ เดี๋ยวรอจนเกลือละลายแล้ว เดือดแล้วเราค่อยใส่ตัวปลาลงไปอีกทีนะครับ นี่นะครับ <coughs> น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ ใส่ตัวปลาทูลงไปเลยครับผม นี่ครับผม นี่ครับขั้นตอนการสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าปลาทูสุกหรือยังนะครับ เราจะดูตรงที่ว่า ตานะครับ จะเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็น้ำก็จะเดือด ตัวปลาก็จะลอยแค่นั้นนะครับ ก็คือปลาทูสุกแล้ว นี่นะครับก็เป็นการ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวปลาทูต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยครับผมว่า <coughs> ปลาทูที่เราทำเนี่ย หน้าตาสีสันจะเป็นยังไงครับผม มาถึงขั้นตอนการปรุงรสชาตินะครับ เราก็จะใส่ตัวน้ำมะนาวนะครับ ที่เราทำการบีบไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับผม ประมาณ2ช้อนพอครับ พอมันโดนน้ำมะนาวก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ ไปชิมน้ำก่อน จะได้แล้ว แล้วก็เติมในส่วนของตัวพริกขี้หนู นี่ครับ พริกขี้หนูประมาณนี้ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับปลาทูต้มบีบมะนาวนะครับผม เดี๋ยวเราไปถึงขั้นตอนการชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ ว่ารสชาติของปลาทูต้มบีบมะนาวครับรสชาติเราจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับ ขอชิมน้ำซุปก่อนเลยครับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดโคตรอร่อยเลยกินทีนี่เอาเท้าจิกกระเบื้องเลยจี๊ดอะเดี๋ยวลองตัวปลาทูครับยกตัวไปเลยครับผมนี่เลาะออกมาแบบนี้นะครับมีเนื้อขาวๆประมาณนี้เลยนะครับ ลองชิมดูปลาทูบ้านเรามันจริงๆอร่อยมากอร่อย เดี๋ยว เราก็จะห่อไปกินทำงานด้วยนะครับ ข้าวเราจะห่อไปกินทำงานทุกวันนะครับ เพื่อที่ว่า ประหยัดด้วย ไม่รู้ประหยัดหรือเปล่าบางทีก็ กับข้าวก็ ต้นทุนสูงเนี่ยนะครับ แต่ก็ สนุกดีกับการทำครับ เพราะว่า เราทำเองเราได้กินเองแล้วก็ รสชาติที่มันโอเคนะครับ บางทีเราไปซื้อตลาดมันก็ไม่ได้ถูกใจเราเสมอไปครับ เดี๋ยวเรา จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ยังไงก็อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม